เนื่องจากเนื้อเรื่องใน manhwa มีการดัดแปลงและตัดเนื้อเรื่องบางส่วนของนิยายออกไป รูปภาพบางรูปอาจจะไม่ตรงตามเนื้อเรื่องในนิยาย ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ บทที่ สิบเก้า ไปตี้ ไอสารเลว ชุดหนังสัตว์บนตัวหลินฮวนฮวนถูกฉีกขาด ร่างกายที่บอบบางของเธอ เปิดเผยอย่างสมบูรณ์ ม่านตาของไปตี้หดตัวเป็นแนวตั้ง ด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ ร่างกายของเขากลายร่างเป็นเสือขาวโดยอัตโนมัติ ที่เลวร้ายกว่านั้นคือ เขามีหนามเล็กๆบนลิ้น ไปตี้ แลบลิ้นเปียกชื้นเลียไปทั่วร่างของหลินฮวนฮวน หนามเล็กๆบนลิ้นขูดขีดผิวที่เคยขาวเนียน และเรียบลื่นของเธอจนแสบ ทำให้ผิวของเธอแดงก่ำในทันที หลินฮวนฮวนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ไปตี้ เธอได้สติหน่อยได้ไหม หางของเสือขาว รัดเอวของเธอไว้อย่างแน่นหนา ไม่ยอมให้เธอหนีหรือหลบเลี่ยง มันใหญ่เกินไปจริงๆ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะใส่เข้าไป หลินฮวนฮวนตัวสั่นเทาด้วยความกลัว เธอร้องไห้อ้อนวอนขอความเมตตา ไม่นะ ได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะ เสือขาวจ้องมองใบหน้าของเธอ เขาใช้ลิ้นเช็ดน้ำตาที่คลออยู่ดวงตาของเธอ ดวงตาแมวสีฟ้าจ้องมองเธออย่างแน่วแน่ เขาดูอ่อนโยน แต่กลับไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ความเจ็บปวดทำให้หลินฮวนฮวนเกือบจะหมดสติไป ใบหน้าของเธอซีดเผือด น้ำตาไหลรินอาบแก้ม ไปตี้ ฉันเจ็บนะ ซวงหยุน ตื่นขึ้นเพราะความกระหาย เขารู้สึกปวดหัวอย่างหนัก และพยายามลุกจากเตียง มือของเขาสัมผัสกับถุงน้ำที่อยู่ข้างเตียง เขาหยิบถุงหนังสัตว์ขึ้นมาดื่มน้ำอึกใหญ่สองครั้ง หลังจากดื่มน้ำเข้าไป ซวงหยุนก็รู้สึกสบายขึ้นมาก ในขณะเดียวกัน ประสาทสัมผัสของเขาก็ชัดเจนขึ้น เขาได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ ที่ดูเหมือนจะมาจากห้องข้างๆ เขารีบเงี่ยหูฟังแนบกับผนังหินอย่างตั้งใจ เขาได้ยินเสียงร้องไห้ของหลินฮวนฮวน เสียงของเธอแผ่วเบาและอ่อนแรง ราวกับลูกแมวที่ถูกรังแก ฟังดูน่าสงสารอย่างยิ่ง เกิดอะไรขึ้น ฮวนฮวนถูกรังแกหรือ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที เขากระโดดลงจากเตียงและรีบวิ่งออกไป ประตูถูกปิดสนิท แต่ไม้บางๆนั้นไม่มีความหมายสำหรับสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งอย่างเขา เขาใช้กรงเล็บตะปบประตูไม้จนปลิวว่อน หลังจากนั้นเขาก็รีบพุ่งเข้าไปในห้อง และเห็นหลินฮวนฮวนถูกเสือขาวตัวใหญ่กดทับอยู่ บริเวณนั้นของเธอฉีกขาดและมีเลือดไหลออกมา หลินฮวนฮวนตัวซีดด้วยความเจ็บปวด และเอาแต่ขอให้ไปตี้หยุด เขากล้ารังแกตัวเมียตัวน้อยได้ยังไง ซวงหยุนโกรธจัดในทันที เขารีบพุ่งไปข้างหน้าและเหวี่ยงเสือขาวที่เมามายออกไป ไปตี้ ไอ้สารเลว ศีรษะของไปตี้กระแทกเข้ากับผนังหิน ความเจ็บปวดทำให้เขาได้สติ เมื่อเขาเห็นสภาพบาดเจ็บของหลินฮวนฮวน และนึกถึงสิ่งที่เขาเพิ่งทำลงไปได้ สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันที ซวงหยุนอุ้มหลินฮวนฮวนขึ้นมาอย่างระมัดระวัง เจ้าไม่ต้องกลัวนะ ข้ามาแล้ว เขาห่อหุ้มหลินฮวนฮวนด้วยหนังสัตว์ และรีบวิ่งไปยังที่พักของหมอผี หลางจูที่กำลังหลับอยู่ถูกซวงหยุนปลุกขึ้นมา หลางจูโกรธจนเคราขาวสั่น นี่มันกลางดึกแล้ว ทำไมเจ้าไม่นอน ฮวนฮวนบาดเจ็บหนัก ท่านไปดูอาการของนางหน่อย ทันทีที่ได้ยินดังนั้น ความโกรธของหลางจูก็กลายเป็นความกังวลทันที เขาให้ซวงหยุนค่อยๆวางหลินฮวนฮวนลงบนเตียง ก่อนที่จะตรวจดูบาดแผลของเธอ ผิวหนังบนหน้าอกและหลังของหลินฮวนฮวนแดงและบวม บาดแผลฉีกขาดที่ช่วงล่างของเธอก็รุนแรงเช่นกัน เธอยังคงตัวสั่นด้วยความกลัว ดวงตาพร่ามัวด้วยน้ำตา เธอยังคงอ้อนวอนด้วยเสียงแผ่วเบา ไม่นะ ไม่ อย่าทำนะ หลางจู ถอนหายใจด้วยความไม่พอใจ ไอ้สารเลวตัวไหนทำแบบนี้กับนาง ใช่เจ้าหรือไม่ เป็นไปตี้ ไม่ใช่ข้า หลางจูแปลกใจเล็กน้อย ข้าดูไม่ออกเลยจริงๆ ปกติเจ้านั่นดูอ่อนโยนนัก ไม่คิดว่าจะดุร้ายขนาดนี้บนเตียง ซวงหยุนหงุดหงิดมาก อย่าเพิ่งพูดถึงเขาเลย รีบรักษาฮวนฮวนเถอะ หลางจูหาสมุนไพรมา และค่อยๆทาลงบนบาดแผลของหลินฮวนฮวน ไม่นานอาการบวมก็ลดลง และเลือดก็หยุดไหล อย่างไรก็ตาม หลินฮวนฮวนก็ยังคงเจ็บปวด เธอขดตัวเป็นก้อนอยู่ใต้หนังสัตว์ ใบหน้าซีดเซียวและดวงตาแดงก่ำ ซวงหยุนยังคงอยู่ข้างๆเธอ เมื่อหลินฮวนฮวนหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย ซวงหยุนจึงลุกขึ้นเดินออกจากห้อง เขาพูดกับหลางจูว่า ให้นางพักฟื้นที่บ้านของท่านก่อนสักพัก ท่านช่วยดูแลนางให้ข้าด้วย หลางจูถาม เจ้าจะไปไหน ซวงหยุนเดินจากไปโดยไม่หันกลับมามอง ข้าจะไปสั่งสอนไอ้สารเลวนั่น เมื่อหลินฮวนฮวนตื่นขึ้นมา ก็เป็นบ่ายของวันรุ่งขึ้นแล้ว เธอจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนได้ และยังคงรู้สึกหวาดกลัวไม่หาย เธอเกือบจะถูกข่มขืน หลางจูถือยาต้มเข้ามา เขาถาม เจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง ยังเจ็บอยู่หรือไม่ หลินฮวนฮวนค่อยๆสัมผัสบริเวณนั้น แล้วพูดว่า ฉันยังเจ็บนิดหน่อยแต่ดีกว่าเมื่อคืนมากแล้ว ดื่มยานี้แล้วความเจ็บปวดของเจ้าจะลดลง ยาต้มนี้ถูกคั้นจากน้ำผลไม้หลายชนิด สีเขียวเข้มของมันดูแปลกตามาก หลินฮวนฮวนถามอย่างลังเล ฉันไม่ดื่มยาได้ไหม หลางจูทำหน้าเคร่งขรึมและตำหนิอย่างเข้มงวด เจ้าบาดเจ็บอยู่ยังจะไม่ดื่มยาได้อย่างไร ถ้าไม่ดื่มยา บาดแผลจะหายได้หรือ ห้ามเอาแต่ใจ รีบดื่มยานี้ซะ ใบหน้าของหลินฮวนฮวนหงอยทันทีจากการถูกดุ เธอดื่มยาต้มที่ขมปีและรับผลไม้รสหวานจากหลางจูมา เธอกินผลไม้รสหวานห้าลูกรวดเดียว ก่อนที่ความขมในปากจะบรรเทาลงได้ หลางจูมองใบหน้าซีดเซียวของนางและใจอ่อนลง ไม่ต้องกลัวนะซวงหยุนช่วยเจ้าสั่งสอนไปตี้ไปแล้ว เขาจะไม่กล้าทำร้ายเจ้าอีก หลินฮวนฮวนยังคงโกรธเล็กน้อย เมื่อนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน แต่เมื่อได้ยินว่าไปตี้ถูกซวงหยุนทำร้าย เธอก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ไปตี้เป็นยังไงบ้าง เขาถูกทำร้ายหนักมากไหม เจ้าไม่ต้องห่วงหรอก หนังเขาหนา เขาไม่ตาย ง่ายๆหรอก หลินฮวนฮวนยังคงกังวล ฉันไปดูเขาได้หรือเปล่า หลางจูจ้องมองนาง ไปตี้ทำร้ายเจ้าเมื่อคืนนี้ เจ้ายังรีบร้อนที่จะไปหาเขาอีกหรือ เจ้าควรทำเป็นไม่สนใจเขาไปสักพัก เขาจะได้เรียนรู้บทเรียนและไม่กล้ารังแกเจ้าอีก หลินฮวนฮวนก้มหน้าลงและหยุดพูด เธอไม่มีครอบครัว ไปตี้เป็นครอบครัวเดียวของเธอ เธอไม่สามารถเมินเฉยต่อเขาได้ หลางจูเดินออกไปพร้อมกับชามเปล่า ขณะที่เขาก้าวออกจากประตู เขาก็เห็นไปตี้ยืนอยู่ใกล้ๆ หลางจูขมวดคิ้วทันที เม้มปากด้วยความโกรธ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ อารมณ์ของฮวนฮวนเพิ่งจะสงบลง หยุดทำให้นางตกใจได้แล้ว ไปตี้ เพิ่งถูกซวงหยุนทำร้ายมา ใบหน้าและร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผล และดูค่อนข้างโทรม อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าร่างกายของเขาจะเจ็บปวดเพียงใด ก็เทียบไม่ได้กับความเจ็บปวดในใจของเขา เพียงแค่นึกถึงสภาพบาดเจ็บของฮวนฮวน เขาก็อยากจะฆ่าตัวตายเสียให้รู้แล้วรู้รอด เขารู้ว่าฮวนฮวนต้องเกลียดเขาอยู่ในตอนนี้ เขาไม่อยากปรากฏตัวต่อหน้าฮวนฮวน เพราะกลัวว่าจะทำให้นางโกรธ แต่เขาก็อยากเห็นนางจริงๆ ขอแค่แวบเดียวก็พอ เขาคอตกด้วยความพ่ายแพ้ ข้าแค่อยากจะเห็นนาง เขาพึมพำ หลางจูปฏิเสธเขาอย่างไร้ความปราณี ไม่เพียงแต่ฮวนฮวนจะบาดเจ็บเท่านั้น แต่นางยังกระวนกระวายมากด้วย นางต้องการพักผ่อนอย่างเงียบๆในตอนนี้ เจ้าอย่ามารบกวนนางเลย บทที่ ยี่สิบ การเต้นของหัวใจ หลินฮวนฮวน พักอยู่ที่บ้านของหลางจูเป็นเวลาห้าวัน อาการบาดเจ็บของเธอเกือบจะหายดีแล้ว เธอจึงปฏิเสธคำเชิญของหมอผีชราที่ให้อยู่ต่อ และยืนกรานที่จะกลับบ้าน บ้านถูกจัดเก็บอย่างเรียบร้อย ผ้าห่มบนเตียงหินถูกเปลี่ยนเป็นผืนใหม่ ห้องเก็บของใต้ดินเต็มไปด้วยเนื้อและผัก และฟืนถูกกองไว้สูงมากที่มุมห้องครัว ดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยกเว้นเพียงไปตี้เท่านั้นที่หายไป หลินฮวนฮวน คิดว่าเขาออกไปทำธุระข้างนอก จึงไม่ได้คิดอะไรมากอีก เธอรออยู่ที่บ้านอย่างเงียบๆให้ไปตี้กลับมา พร้อมกับนั่งทบทวน เกี่ยวกับอนาคตของเธอกับเขาไปด้วย ไปตี้ใจดีกับเธอเสมอมา และเธอก็มีความรู้สึกดีๆให้เขา หากไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอคงจะเลือกเขาเป็นคู่ครอง และใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสงบสุข แต่เธอยังไม่พร้อมที่จะมีอะไรกับเขาในตอนนี้ ไม่ใช่เพราะเธอเล่นตัว แต่เป็นเพราะสิ่งนั้นของเขาใหญ่เกินไปสำหรับเธอ ความเจ็บปวดจากการฉีกขาด ทำให้เธอเหงื่อแตกพลั่กเพียงแค่คิดถึงมัน หลินฮวนฮวนรู้ว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับไปตี้ เขาเป็นสัตว์อสูรเพศผู้และมีคู่ครอง แต่กลับไม่สามารถทำสิ่งที่คาดหวังระหว่างคู่ครองได้ แต่เธอก็เจ็บปวดจริงๆ แม้ว่าท้ายที่สุดเขาจะไม่ได้ใส่เข้าไปจนสุด แต่แค่เบียดส่วนปลายเข้าไปเล็กน้อยเท่านั้น เธอก็ยังเจ็บปวดมาก ราวกับร่างกายจะแตกเป็นเสี่ยงๆ หลินฮวนฮวนหลับตาลง และพยายามระงับความกลัวในใจ เธออยากจะรอดูสถานการณ์ หวังว่าจะมีวิธีรับมือกับความเจ็บปวดได้ แต่ถ้าไม่ได้ผล เธอก็คงต้องขอให้ไปตี้หาคู่ครองคนอื่น เธอไม่อยากถ่วงเขาไว้ และในเมื่อเธอไม่สามารถให้สิ่งที่เขาต้องการได้ เธอก็จะปล่อยเขาไปเพื่อใช้ชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง ส่วนตัวเธอเองนั้น หลินฮวนฮวนรู้สึกว่าเธอควรจะจากไป แต่เธอก็ตัดใจจากไปตี้ไม่ได้ ท้ายที่สุด เขาเป็นคนแรกที่เธอเห็นตั้งแต่มายังโลกนี้ เขาเป็นคนที่ใจดีกับเธอที่สุดในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาด้วย และเธอก็ได้ฝากความหวังไว้กับเขามาก เธออดไม่ได้ที่จะคิดอย่างเห็นแก่ตัวว่า เธออาจจะมีความสัมพันธ์แบบพี่น้องกับเขาได้ ถ้าเขาเต็มใจ ด้วยวิธีนี้ พวกเขาก็สามารถเป็นครอบครัวที่ใกล้ชิดกันต่อไปได้ แม้จะผ่านไปเต็มวันแล้ว ไปตี้ก็ยังไม่กลับมา ในที่สุดหลินฮวนฮวนก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เธอจึงเดินไปหาซวงหยุนที่บ้านข้างๆ คุณรู้ไหมว่าไปตี้ไปไหน ซวงหยุนไม่พอใจเมื่อได้ยินชื่อเสือตัวนั้น ข้าไม่รู้ เขาตอบอย่างหงุดหงิด หลินฮวนฮวนพูดอย่างกังวล ไปตี้หายไปแล้ว เขาไม่กลับมาทั้งวันเลยฉันเป็นห่วงเขา คุณคิดว่าเขาจะออกจากภูเขาหินไปแล้วหรือเปล่า ซวงหยุนขมวดคิ้ว ข้างนอกหิมะตกหนักมาก ไม่มีสัตว์อสูรตัวไหนจะออกไปข้างนอกในเวลานี้หรอก อุณหภูมิต่ำขนาดนั้นต้องทำให้แข็งตายแน่ หลินฮวนฮวนอ้อนวอนเขา คุณช่วยฉันตามมาหาเขาได้ไหม ซวงหยุนไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับไปตี้เลย แต่เขาก็กังวลว่าหลินฮวนฮวนจะออกไปเดินเตร็ดเตร่เอง เขาจึงยอมตกลงตามคำขอของเธอ ทั้งสองค้นหาทั่วภูเขาหินเป็นเวลานาน แต่ก็ไม่พบร่องรอยของไปตี้ ท้ายที่สุด หลางจูก็ให้เบาะแสแก่พวกเขา ในช่วงที่เจ้าค่อยๆฟื้นตัว ไปตี้จะมาหาเจ้าทุกวัน เขาได้ยินว่าผลหยวนเย่มีประโยชน์สำหรับตัวเมียมาก แต่ผลไม้สองลูกที่ข้ามีก็ถูกใช้หมดไปแล้ว เขาจึงเสนอตัวจะไปช่วยหาให้ข้าเอง เมื่อหลินฮวนฮวนได้ยินเช่นนี้ เธอก็กังวลมากขึ้นไปอีก อย่าบอกนะว่า เขาออกไปหาผลหยวนเย่จริงๆ สีหน้าของหลางจูดูจริงจังมาก ตอนนั้นข้าคิดว่าเขาวางแผนจะรอให้หิมะละลายก่อน จึงค่อยไปหาผลหยวนเย่ ก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไร แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะออกไปหาผลหยวนเย่จริงๆแล้ว ข้างนอกหนาวจัด เขาจะหาผลหยวนเย่เจอได้ยังไง ทำไมเขาถึงโง่ขนาดนี้นะ หลินฮวนฮวนร้อนรนด้วยความกังวล ไม่ ฉันปล่อยเขาไว้คนเดียวไม่ได้ ฉันต้องไปหาเขาและพาเขากลับมา ซวงหยุนคว้าแขนของเธอ อย่าใจร้อน ข้างนอกหิมะตกหนักมาก และเจ้าเพิ่งจะหายดี เจ้าจะถูกน้ำค้างแข็งกัดตายถ้าออกไปตอนนี้ แต่ไปตี้ยังอยู่ข้างนอก ฉันต้องพาเขากลับมาให้ได้ ข้าจะช่วยเจ้าหาเขาเอง เขาพูดอย่างเด็ดขาด เจ้าอยู่ตรงนี้แหละ ข้าจะกลับมาพร้อมกับเขา หลินฮวนฮวนตาเบิกกว้าง และมองเขาด้วยความประหลาดใจ คุณ เธออยากจะถามว่าทำไมเขาถึงดีกับเธอขนาดนี้ แต่ซวงหยุนดูเหมือนจะรู้ว่าเธอจะถามอะไร และขัดจังหวะเธอเสียก่อน พวกเจ้าเป็นแขกของเผ่าหมาป่าหิน ในฐานะหัวหน้าเผ่าหมาป่า ข้าจะปล่อยให้พวกเจ้าตายไม่ได้หรอก คำพูดของเขาดูมีศักดิ์ศรี แต่หมอผีชราผู้รู้จักเขาเป็นอย่างดี กลับไม่เชื่อเลยแม้แต่น้อย หลางจูถึงกับมองซวงหยุนด้วยสายตาแปลกๆ ทำไมข้าไม่รู้เลยว่าเจ้ามีความรับผิดชอบขนาดนี้ ซวงหยุนพูดจาทีเล่นทีจริงโดยไม่เปลี่ยนสีหน้า นั่นเป็นเพราะท่านแก่ชราแล้วต่างหาก เวลามีค่า ซวงหยุนจึงไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากนัก เขาแบกเนื้อแห้งถุงใหญ่และกระบอกไม้ไผ่บรรจุไวน์ก่อนจะเตรียมตัวออกเดินทาง เดี๋ยวก่อนนะ หลินฮวนฮวนค่อยๆคลุมผ้าคลุมที่ทำจากหนังสัตว์ให้เขา และยัดก้อนเชื้อไฟใส่มือเขา คุณระวังตัวด้วยนะ เธอหยุดชะงักแล้วพูดเบาๆว่า ถ้าคุณหาเขาไม่เจอ คุณก็กลับมาเถอะ เธอไม่สามารถสูญเสียซวงหยุนไปได้ เพียงเพราะไปตี้หายไป ซวงหยุนมองใบหน้าที่น่ารักของเธอ และอดไม่ได้ที่จะถามว่า ถ้าข้ากลับมาอย่างปลอดภัยในครั้งนี้ เจ้าจะสัญญาอะไรกับข้าอย่างหนึ่งได้ไหม หลินฮวนฮวนมองเขาอย่างเลื่อนลอย ดวงตาสีเขียวเข้มของเขาลึกซึ้งและมีเสน่ห์ ริมฝีปากบางๆที่มักจะพูดจาเยาะเย้ยเธอเสมอ โค้งเล็กน้อยในขณะนี้ ผมสั้นสีขาวเงินตกลงมาบดบังคิ้วที่คมกริบของเขา หัวใจของเธอก็เต้นเร็วขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ เมื่อเห็นเธอเงียบไป เขาจึงอดไม่ได้ที่จะถาม เจ้าจะสัญญาหรือไม่ หลางจูซึ่งเฝ้ามองอยู่ด้านข้าง กลัวเกินกว่าจะรบกวนพวกเขา แต่ในที่สุดเขาก็อดไม่ได้ที่จะพูดออกมา ฮวนฮวน ซวงหยุนกำลังเสี่ยงชีวิตเพื่อเจ้าในครั้งนี้ ตอบตกลงกับเขาเสียเถอะ ไม่อย่างนั้นเขาจะรู้สึกไม่สบายใจและเกิดอุบัติเหตุข้างนอกได้ เมื่อได้ยินประโยคสุดท้าย หัวใจของหลินฮวนฮวนก็บีบรัด เธอไม่สนใจเรื่องอื่นใดอีกแล้ว และรีบตอบกลับไปว่า ได้สิ ตราบใดที่คุณสามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัย ฉันจะยอมทำทุกอย่าง หลังจากได้คำตอบที่ต้องการแล้ว ริมฝีปากของซวงหยุนก็โค้งเป็นรอยยิ้ม รอยยิ้มนี้ไม่มีร่องรอยของการเยาะเย้ยหรือดูถูก แต่มันเป็นรอยยิ้มที่มาจากใจ มันบริสุทธิ์จนทำให้ใจของเธอเต้นแรง เจ้าพูดแล้วนะเจ้าห้ามคืนคำเด็ดขาด หลินฮวนฮวนกุมหัวใจที่เต้นระรัวของเธอ และหลีกเลี่ยงสายตาที่ร้อนแรงของเขา เธอพูดด้วยความเขินอายแต่หนักแน่นว่า ไม่ต้องห่วง ฉันจะทำตามที่พูดอย่างแน่นอน หิมะยังคงตกไม่หยุด และทางลงจากภูเขาถูกปิดกั้นด้วยหิมะ ซวงหยุนผูกเชือกกับผนังหินที่ปากถ้ำ เขาคว้าเชือกและค่อยๆถลายลงไป หลินฮวนฮวนยืนอยู่ที่ทางเข้าถ้ำ และมองดูร่างของเขาหายไปในหิมะอันกว้างใหญ่ ความกังวลในใจของเธอเพิ่มสูงขึ้นถึงขีดสุด พายุหิมะข้างนอกรุนแรงมาก เพียงชั่วครู่ ร่างกายของหลินฮวนฮวนก็ปกคลุมไปด้วยหิมะ หลางจูดึงเธอกลับเข้าไปในถ้ำ อย่ากังวลมากเกินไปเลย ซวงหยุนเคยออกล่าสัตว์กลางหิมะมาก่อน เขามีประสบการณ์ในการรับมือกับหิมะ เขาจะไม่เป็นอะไรแน่นอน หลินฮวนฮวนประสานมือไว้ที่หน้าอก และอธิษฐานเงียบๆให้กับซวงหยุนและไปตี้ บทที่ ยี่สิบเอ็ด ในที่สุดพวกเขาก็กลับมา ซวงหยุนจากไปครบสามวันเต็ม หลินฮวนฮวนกระสับกระส่ายอยู่ทุกวัน เมื่อว่างเมื่อไหร่ เธอก็จะวิ่งไปที่ทางเข้าถ้ำและเฝ้ารอการกลับมาของพวกเขา หลางจูพยายามเกลี้ยกล่อมเธอหลายครั้ง แต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง ท้ายที่สุด เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องรออยู่กับเธอที่ปากถ้ำ หลินฮวนฮวนค่อยๆขดตัวอยู่ใต้หนังสัตว์ ดวงตาของเธอมองไปยังหิมะอันกว้างใหญ่เบื้องหน้าอย่างเลื่อนลอย พวกเขาจะกลับมาใช่ไหมนะ หัวใจของหลางจูเจ็บปวดเมื่อเห็นใบหน้าที่แข็งและชาของเธอ พวกเขาจะกลับมาแน่นอน เพราะเจ้ายังคงรอพวกเขาอยู่ที่บ้าน พวกเขาตัดใจทิ้งเจ้าไว้ไม่ได้หรอก เมื่อหลินฮวนฮวนได้ยินเช่นนี้ เธอก็รู้สึกจุกที่คอและอยากจะร้องไห้ ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเอง ถ้าฉันไม่ให้ไว้พวกเขา ไปตี้ก็คงไม่ขาดสติ และชีวิตของเขากับซวงหยุนก็จะไม่ตกอยู่ในความเสี่ยง ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน หลางจูตบไหล่นางและปลอบโยน อย่าโทษตัวเองมากเกินไปเลย เจ้าไม่ได้ทำอะไรผิด พวกเขาออกจากภูเขาหินทั้งที่รู้ว่ามันอันตราย เพราะพวกเขาต้องการปกป้องเจ้าต่างหาก ฉันไม่คู่ควรกับความเมตตาของพวกเขา ในที่สุดหลินฮวนฮวนก็อดไม่ได้ที่จะเอามือปิดหน้าและร้องไห้ ซวงหยุนพูดถูก ฉันมันโง่และไร้ประโยชน์ ฉันทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง พวกเขาไม่ควรเสี่ยงชีวิตเพื่อฉันเลย อากาศหนาวมากจนเมื่อน้ำตาไหลออกมา มันก็แข็งตัวทันที ใบหน้าของเธอจึงแข็งอย่างรวดเร็ว หลางจูรีบดึงเธอเข้าไปในถ้ำและช่วยเช็ดน้ำแข็งบนใบหน้าของเธอ เขากล่าวอย่างจนปัญญาว่า ซวงหยุนแค่พูดจาไม่ดี แต่จิตใจของเขาไม่ได้แย่ อย่าเก็บคำพูดเหล่านั้นที่เขาพูดในอดีตมาใส่ใจเลย หลินฮวนฮวนสะอื้นเบาๆ เขากำลังพูดความจริง ฉันไม่โทษเขาหรอก ความจริงอะไรกัน เขาพูดไม่ตรงกับใจทั้งนั้น เขาบอกว่าเขาเกลียดเจ้า แต่จริงๆแล้วเขาอยากเป็นคู่ครองของเจ้าต่างหาก หลินฮวนฮวนประหลาดใจมาก เป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหม เขาจะอยากเป็นคู่ครองของฉันได้ยังไง เขาไม่เกลียดตัวเมียหรอกหรอ จริงๆแล้วมีเหตุผลที่ซวงหยุนเกลียดตัวเมียนะ ในเมื่อตอนนี้ข้าไม่มีอะไรทำแล้ว ข้าจะเล่าเรื่องนี้ให้เจ้าฟัง หลางจูลูบเคราสีขาวเส้นใหญ่ของเขาและกล่าวช้าๆว่า เมื่อซวงหยุนยังเด็กมาก พ่อของเขาถูกคู่ครองของเขาฆ่า คู่ครองของพ่อเขาไม่ใช่แม่ของเขาหรอ ใช่แล้ว แม่ของซวงหยุนเคยเป็นตัวเมียที่สวยที่สุดในเผ่าหมาป่า และมีตัวผู้มากมายมารุมล้อม พ่อของซวงหยุนดีกับนางมาก เมื่อรู้ว่านางชอบกินไข่ของนกมังกรไฟ เขาก็ยอมเสี่ยงอันตรายเพื่อหาไข่มาให้นาง น่าเสียดายที่เขาถูกนกมังกรไฟที่โตเต็มวัยกัด ต่อมา ตัวเมียตัวนั้นก็ดูถูกพ่อของซวงหยุนว่าไร้ประโยชน์เกินไป และทอดทิ้งเขาอย่างไม่ใยดี พ่อของซวงหยุนบอบช้ำทางจิตใจมาก จนไม่สามารถมีชีวิตรอดต่อไปได้ และเสียชีวิตลงในที่สุด หลินฮวนฮวนรู้สึกสับสน แม้จะถูกตัวเมียทอดทิ้ง พ่อของซวงหยุนก็ไม่ควรสิ้นหวังจนถึงกับยอมตายหรอกใช่ไหม เขายังมีซวงหยุนไม่ใช่หรอ เขาต้องอยู่เพื่อลูกชายของเขาสิ หลางจูมองเธออย่างแปลกๆ เจ้าไม่รู้หรือ สัตว์อสูรเพศผู้ทุกตัวสามารถมีคู่ครองตัวเมียได้เพียงตัวเดียวในชีวิต หากเขาถูกตัวเมียทอดทิ้ง ตัวผู้จะได้รับผลกระทบย้อนกลับของสัญญาคู่ครอง ความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสนั้นเกินกว่าที่สัตว์อสูรธรรมดาจะจินตนาการได้ หลินฮวนฮวนไม่ใช่คนของโลกนี้ และไม่ค่อยรู้เรื่องราวของโลกนี้มากนัก เดิมทีเธอคิดว่าการจับคู่ก็คล้ายกับการแต่งงาน สัตว์อสูรสองตัวจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต หากพวกเขาไม่อยากอยู่ด้วยกันอีกต่อไป พวกเขาก็แค่แยกทางกัน อย่างไรก็ตาม การหย่าร้างดูเหมือนจะไม่มีอยู่จริงในโลกนี้ หากสัตว์อสูรเพศผู้ถูกทอดทิ้ง ก็ไม่ต่างอะไรกับการตายเลยทีเดียว ผลที่ตามมามันสูงเกินไป หลินฮวนฮวนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเศร้า สัตว์อสูรเพศผู้น่าสงสารเกินไปแล้ว หลางจูถอนหายใจ ช่วยไม่ได้หรอก ตัวเมียมีน้อยเกินไป เขาหยุดชะงักและเตือนนางอย่างจริงจัง ถ้าเจ้าจับคู่ในอนาคต อย่าทอดทิ้งสัตว์อสูรเพศผู้เชียวละ ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน หลางจูกล่าวต่อ เช่นเดียวกับพ่อของเขา ซวงหยุนเป็นหมาป่าขาวเหมัน เจ้าคงเคยเห็นซวงหยุนในร่างจริงแล้วใช่หรือไม่ เขาหล่อเหลาไหมล่ะ หลินฮวนฮวนพยักหน้าช้าๆ เขาหล่อเหลามากจริงๆ หลังจากพ่อของซวงหยุนเสียชีวิต ร่างกายของเขาก็กลับคืนสู่ร่างหมาป่าขาวเหมัน ตัวเมียที่ทอดทิ้งเขาเกิดอยากได้ขนของเขา และต้องการให้ใครสักคนมาถลกหนังจากร่างของเขา เรื่องนี้ทำให้ซวงหยุนโกรธจัดจนแทบคลั่ง ซวงหยุนเฝ้าร่างของพ่อเขา และถ้าใครกล้าเข้าใกล้ เขาก็จะกัดคนนั้น เรื่องนี้ดำเนินต่อไปจนกระทั่งศพเริ่มมีกลิ่นเหม็นเน่า ตัวเมียตัวนั้นจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องยอมแพ้ที่จะได้ขนของหมาป่าขาวเหมันไป มาถึงจุดนี้ หลางจูก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจยาว ตอนนั้นเขายังเป็นแค่เด็ก แต่เขากลับต้องเฝ้าดูร่างกายของพ่อเน่าเปื่อยไปทีละน้อยต่อหน้าเขา อารมณ์ของเขาได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเกลียดตัวเมียเป็นพิเศษ พ่อของซวงหยุนพยายามอย่างเต็มที่เพื่อดูแลคู่ครองตัวเมียของเขา แต่ท้ายที่สุดเขาก็ถูกทอดทิ้ง แม้กระทั่งหลังความตาย เขายังไม่สามารถตายอย่างสงบได้ และเกือบจะถูกถลกหนังโดยตัวเมียที่เขารักอีก ความโหดร้ายและไร้ความปราณีของตัวเมีย ถูกประทับตราอยู่ในหัวใจของซวงหยุน ทำให้เขารังเกียจตัวเมียทุกตัว หลินฮวนฮวนรู้สึกเห็นใจซวงหยุน ใครก็ตามที่เจอเรื่องแบบนี้คงจะคลั่งไปแล้ว เธอบอกตัวเองเงียบๆว่า เธอต้องสุภาพกับเขาเมื่อเจอเขาในอนาคต เธอต้องหยุดทะเลาะกับเขาได้แล้ว เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ หลินฮวนฮวนก็อดไม่ได้ที่จะมองออกไปนอกถ้ำอีกครั้ง ทำไมซวงหยุนกับไปตี้ถึงยังไม่กลับมาอีกนะ ในขณะนั้น มู่เซียงก็วิ่งมาอย่างตื่นตระหนก ฮวนฮวนแย่แล้ว มีคนขโมยของจากบ้านเจ้า อะไรนะ สีหน้าของหลินฮวนฮวนเปลี่ยนไป และเธอรีบวิ่งกลับไปทันที หลางจูพูดกับมู่เซียงว่า ไปเรียกตัวผู้ทุกตัวในครอบครัวเจ้า รวมถึงตัวผู้หนุ่มตัวอื่นๆในเผ่าด้วย เอามาให้ได้มากที่สุด แล้วพาพวกเขาไปที่บ้านของฮวนฮวนเพื่อช่วยนาง เธอกล่าวตอบ ได้ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ จากนั้นเธอก็รีบวิ่งไปเรียกคนมาช่วย หลางจูกำลังจะวิ่งตามหลินฮวนฮวนไป แต่เขาก็สังเกตเห็นว่าเชือกที่แขวนจากผนังหินมีการเคลื่อนไหว ดวงตาของเขาสว่างวาบขึ้น และเขารีบวิ่งออกจากถ้ำเพื่อมองลงไป และแน่นอนเขาเห็นร่างสองร่างกำลังปีนขึ้นมาอย่างช้าๆ ในที่สุดพวกเขาก็กลับมาแล้ว เมื่อหลินฮวนฮวนมาถึงบ้าน เธอก็เห็นตัวผู้สองสามตัวกำลังขนของออกไป เฟอร์นิเจอร์ที่เธอทำถูกนำออกไป และหนังสัตว์ที่ฟอกแล้วถูกกองอยู่บนพื้น ด้วยความโกรธ เธอรีบวิ่งไปข้างหน้าและคว้าตัวสัตว์อสูรเพศผู้คนหนึ่งไว้ พวกคุณทำอะไรกัน นี่บ้านฉันนะ เอาลงเดี๋ยวนี้ ตัวผู้ตัวนั้นหน้าแดงเมื่อเห็นว่านางเป็นตัวเมีย แถมยังสวยอีกด้วย พวกเรามาขอยืมของจากเจ้า หมายความว่ายังไง คุณขออนุญาตฉันหรือยัง คุณเอาไปโดยไม่ถามฉันด้วยซ้ำ คุณกำลังขโมยของของฉันนะ ข้าขอให้พวกเขามายืมของบ้านเจ้าเองแหละ หลี่เว่ยพูดขณะที่เดินเข้ามาพร้อมกับหน้าอกใหญ่ที่ยื่นออกมา ในเมื่อสัตว์อสูรเพศผู้ของเจ้าหายไปแล้ว และเจ้าจะไม่สามารถกินของพวกนี้หมดคนเดียวได้อยู่แล้ว เจ้าก็แบ่งให้พวกเราบ้างก็ดีนะ เมื่อหลินฮวนฮวนเห็นว่าเป็นนาง เธอก็ขมวดคิ้วทันทีและพูดอย่างโกรธเคือง ถ้าอยากได้อาหาร ก็ไปล่าเองสิ อย่าแม้แต่จะคิดเอาเนื้อออกจากบ้านฉันไป แม้แต่ชิ้นเดียว